พี่คะพี่คะหนูถามอะไรพี่อย่างหนึ่งได้ไหม ถามอะไรหรอ พี่เลิกเป็นตำรวจแล้วหรอคะ ใช่ พี่ไม่อยากเป็นตำรวจอีกแล้วทำไมอะคะ
นี่ผู้หมวด midori ทำงานให้มันดีๆหน่อยสิงานน่ะสั่งตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้วนะเนี่ยยังไม่เสร็จอีกเหรอ
ใกล้เสร็จแล้วค่ะ
คุณเนี่ยนะ ทำงานช้าๆชะมัดเลยอ่ะเป็นตำรวจที่ไม่ได้เรื่องเลย
นี่ค่ะเสร็จแล้วค่ะ
ดีมากทำเสร็จแล้วก็ไปถูพื้นตรงนั้นด้วย
ได้ค่ะ อะไรกันทำไมเป็นตำรวจถึงได้ลำบากขนาดนี้
ทำไปเฮ้ยอะไรเนี่ย ถังน้ำมาวางเกะกะชะมัด เฮ้ยฉันสะดุดล้มแล้วเนี่ย
ขอโทษค่ะขอโทษค่ะเดี๋ยวฉันเช็ดให้นะคะ
คิดว่าแค่ขอโทษแล้วมันจะหายเหรอมานี่เลย
คุณจะทำอะไรอะคะ
นี่ไง <laughs> สมน้ำหน้า
คุณไม่มีสิทธิ์มาทำอย่างนี้กับฉัน
ทำไมทำไมฉันจะไม่มีสิทธิ์ฮะ
ฉันทนไม่ไหวแล้ว นี่ค่ะรับไปซะ
ใบอะไรของคุณน่ะ
ตั้งแต่นี้ไปฉันขอลาออกค่ะ ฉันไม่ขอเป็นตำรวจที่นี่ต่อไปแล้ว ตำรวจบ้าอะไรให้ถูพื้นให้ทำงานอย่างกับนางทาส
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นก่อน
ไม่ยงไม่เย็นแล้วขอลาออกค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนคุณเข้าใจอะไรผิดแล้วผมแค่จะเซอร์ไพรส์คุณโถ่ยคุณ midori สุขสันต์วันเกิดครับ
ถามจริงพี่จะไม่กลับไปเป็นตำรวจแล้วจริงๆหรอคะ ไม่เอาอ่ะพี่ไม่เป็นแล้วทำไมอะคะพี่ โลกใบนี้ต้องการตำรวจอย่างพี่นะครับ ทุกวันนี้เกิดแต่เหตุด่วนเหตุร้ายเต็มไปหมดเนอะ ไม่อ่ะพี่ตัดสินใจแล้วทุกคนพี่จะไม่เป็นตำรวจอีกต่อไป แต่ก่อนที่พี่จะตัดสินใจพี่ช่วยมาดูตรงนี้หน่อย อะไรเกิดอะไรขึ้นอีกอะตรงนั้นครับพี่ตรงนั้น ช่วยด้วยช่วยด้วยค่ะ ผู้ชายคนนั้น เฮ้ยผู้ชายคนนั้น เขาจะทำอะไรอะ
ผมไม่อยาก ไม่อยากอีกแล้ว
อะไรของเขาน่ะเฮ้ยคุณคิดจะทำอะไรของคุณน่ะ มานี่เลยค่ะคุณมาตรงนี้ค่ะอย่ามาเกะกะได้ไหม เดี๋ยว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 ก่อนนี่มันเกิดอะไรขึ้นไปยืนมาที่สูงมันอันตรายเฮ้ย กระโดดลงมาเฉยไม่เป็นไรใช่ไหมคะคุณ สนุกจังเลยเรามาจัดการพวกเขากันเถอะ เดี๋ยวก่อนนี่อะไรอ่ะช่วยถือไม้ไว้นะคะแล้วก็ช่วยเอาไม้ไปจ่อไว้ที่ปากคนนั้นด้วยค่ะ เดี๋ยวก่อนนี่พวกคุณทำอะไรกันคะเนี่ย
เฮ้ยมานี่เร็วมานี่เร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำอะไรกันเนี่ยนี่มันโรงพักนะ อย่ามายุ่งได้ไหมคะขนาดตำรวจเขายังไม่ได้มายุ่งกับพวกเราเลย นั่นน่ะสิแล้วเธอเป็นใครถึงได้มาสั่งห้ามเรา
จริงๆแล้ว ฉันนี่แหละตำรวจ
อะไรตำรวจอะไรใส่ชุดแบบนี้
แป๊บนึงขอเปลี่ยนชุดแป๊บนึงเนี่ยฉันนี่แหละตำรวจ
ตายแล้วทุกคน เธอคนนี้เขาเป็นตำรวจจริงๆด้วยอะดูดิ
ยกมือขึ้นเดี๋ยวนี้แล้วก็เข้าคุกกันให้หมดเลย
คิดเหรอว่าพวกเราจะยอมง่ายๆ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ตำรวจนะตำรวจนะทุกคน
ตำรวจตำรวจอะไรที่นี่มันไม่มีตำรวจหรอกตำรวจลาออกไปหมดแล้ว นายด้วยยกมือขึ้นเดี๋ยวนี้
เฮ้ยทุกคน อะไรกันเนี่ย
นี่ขนาดแต่งชุดเป็นตำรวจนะคะ คุณตำรวจคะฉันไม่ได้ตั้งใจค่ะมือมันลั่นไปเองตื่นขึ้นมาก่อนสิคะคุณตำรวจตื่นตื่นตื่นตายแล้วนี่พวกเราทำอะไรลงไปเนี่ย
ไม่เป็นไรหรอกนะฉันมีเงิน เงินจัดการได้ทุกอย่าง
ไม่ไหวแล้วทุกคนพี่ทนดูต่อไปไม่ได้ละ
จะมาทำแบบนี้กับพี่ได้ไง มานี่เลยมานี่เลยทุกคนเลย
อุ๊ยเขาขยับแล้วอะ ที่นี่มันไม่ใช่บ้านป่าเมืองเถื่อนนะถึงจะทำอะไรแบบนี้ได้อะ มานี่เลยมานี่เลยทุกคน ยกมือขึ้นเดี๋ยวนี้เลยแล้วเข้าไปในโรงพักกับพี่ทุกคนเลยนะ
เฮ้ยคุณเป็นใครครับเนี่ยผมไม่เห็นรู้จักคุณเฮ้ยคุณจะทำอะไร เฮ้ยตำรวจคนนี้เป็นซอมบี้
ซอมบี้อะไรฉันเป็นตำรวจฉันแค่ตาแดงเพราะโมโห
เฮ้ยโมโหชะมัดโมโหจนเลือดขึ้นหน้าแล้วเนี่ย
ทำแบบนี้ในแบบนี้ไม่ได้เข้าใจเปล่ามันไม่สมควรทำแบบนี้ลงหลุมไปเลยไปพี่ครับนี่ผม
ให้มันรู้ซะบ้างว่าไผเป็นไผเนาะเจ้านาย
และตั้งแต่เหตุการณ์วันนั้นก็ทำให้เจ้านายต้องถูกพักงานเป็นเวลาสามเดือน จริงๆแล้วฉันอยากจะลาออกนะแต่ว่ามันอดไม่ได้อะทุกคนก็ดูดิมีแต่เรื่องราวอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมด
ดูอย่างบนบ้านหลังนั้นดิเฮ้ย นั่นเขากำลังทำอะไรอะคะ
มันนี่เลย <laughs> อยากทำแบบนั้นกับฉันดีนัก
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นนะทุกคน คนนั้นกำลังได้รับบาดเจ็บ
พี่ครับพี่จะทำอะไร พี่เป็นตำรวจพี่ต้องเข้าไปดูข้างในบ้านแต่บ้านมันล็อกนะคะพี่ ไม่ยังไงพี่ก็ต้องเข้าไปดูให้ได้นะ แล้วพี่จะเข้าไปยังไงครับ ย่องเข้าไปแบบนี้อยากช่วยพี่เปล่าถ้าอยากช่วยพี่ก็ตามมาเลยทุกคนเรามาดูในบ้านหลังนี้พร้อมกันเลยนะคะผู้หญิงคนนั้นทำอะไรบ้านหลังนี้มันถูกล็อกไว้อยู่ แต่เดี๋ยวก่อนมันมีวิธีเข้าบ้าน เฮ้ยพี่ครับพี่จะทำอะไรเนี่ย
เข้ามาเร็วผู้ชายคนนั้นกำลังได้รับอันตรายนะทุกคน เราต้องรีบไปช่วยเขา
พี่ครับมันจะดีเหรอเข้ามาโดยที่เขาไม่ได้อนุญาตแบบนี้
ดีดิเรามาช่วยเขานะ สวยแล้วสวยแล้วสวยแล้ว อะไรกันเนี่ย
ก็เมื่อกี้เห็นคาตาเลยนะทุกคนว่าเขาได้รับบาดเจ็บ
แต่อยู่ดีๆกลับฟื้นขึ้นมาอย่างนั้น
พี่ครับช่วยผมด้วยพี่
กล้าดียังไงถึงได้มาเข้าบ้านฉันเจ้าโจรกระจอกมานี่เดี๋ยวนี้เลยฉันจะจัดการเก็บพวกนายให้หมด
สวยแล้วทุกคน พี่เข้าใจผิดนึกว่าเขาได้รับบาดเจ็บแต่ที่ไหนได้เขาแค่สะดุดล้ม โอ้ยโชคดีนะที่เขาไม่เห็นพี่อะทุกคน นั่นแหละวันนั้นพี่ก็เลยรอดมาได้แบบหวุดหวิดเลยนะทุกคน แล้วทำไมพี่ไปทำอย่างนั้นล่ะคะแค่ขับรถเล่นก็พอแล้วไม่ใช่เหรอโอเคแค่ขับรถเล่นใช่ปะงั้นขับรถเล่นไปเรื่อยๆดูดีกว่านะคะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ช่วยด้วย เกิดอะไรขึ้นนั่นมันลูกของฉันนะ
อะไรนี่มันลูกของฉัน
แต่ว่านั่นมันลูกของฉันน่ะ นี่พูดเบาๆได้ไหมมีคนแอบดูนะเห็นเป้า เฮ้ยอยู่ดีๆก็โดนแบนออกจากบ้านเฉย ไม่รู้ล่ะถ้าเธอไม่ส่งลูกให้ฉัน ฉันจะฉันจะ
อย่านะอย่าทำอะไรโง่ๆแบบนั้นฉันยอมแล้วฉันยอมแล้ว
อ้าตายแล้วอะไรเนี่ยฉันไม่เกี่ยว คุณตำรวจคะช่วยหนูด้วย
มานี่เลยมานี่เลยมากับฉันเดี๋ยวนี้
คุณตำรวจคะ รอก่อนนะคะฉันจะรีบไปช่วยเดี๋ยวนี้